WishVee Podcast สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ WishVee Podcast นะครับสร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับผม กับผมคนเดิมเลยเบนซ์อานันท์ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ EP ที่ 31 ครับ วันนี้ EP ที่ 31 ก็แน่นอนว่าในธรรมเนียมของ WishVee Podcast ของเราเนี่ย ทุกๆ EP ที่ลงท้ายด้วย 1 เช่น EP 11 21 และ 31 เนี่ย จะเป็น EP เกี่ยวกับการตอบคำถามที่ผมได้รับคำถามมาทั้งจากส่วนตัวด้วย แล้วก็จาก Inbox แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆ ที่ผมได้รวบรวมมานะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่คำถามวันนี้คำถามมีไม่เยอะมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนะครับ ก็หลายๆคนก็คงจะวางแผนจะไปเที่ยวกันบ้าง แล้วก็เตรียมหยุดพัก แล้วก็มีการวางแผนเข้าสู่ใน ปีต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบสบายๆ ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ โฟกัสอะไรมากคุยไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็มีคนถามเข้ามาว่า ความฝันกับความมั่นคง เอาไงดี ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าจะตอบกันแบบจริงๆก็ มันอยู่ที่ การเขาเรียกว่าการปรับตัวว่าเราจะเอาความฝัน ทำยังไงให้ความฝันเนี่ยมันมั่นคงดีกว่าเบนว่าใช้อย่างนี้ดีกว่า คือ บางทีเนี่ย หลายๆคนแบบเลือกความมั่นคง แล้วก็ทิ้งฝันให้ตายไป แล้วก็ผมก็ฟังแล้วก็รู้สึกแบบเสียดายเหมือนกันนะแต่ก็เข้าใจว่าหลายๆจุดในชีวิตเรา ไม่มีทางเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะแนะนำเรื่องการสร้างความทำไงให้ทำงานที่เรารัก หรือทำงานที่เราฝันได้เนี่ย ก็ผมก็แนะนำว่า ให้เลือกทำในสิ่งที่เราควรที่จะทำก่อน ความหมายก็คือ สมมุติว่าน้องๆเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยน้องรู้ว่าการเป็นอาชีพนักเรียนเนี่ยสิ่งที่ควรทำในเวลาเนี่ยคืออะไร คือหมายความว่าสมมุติว่าช่วงนี้จะสอบเนี่ยสิ่งที่ควรทำก็คือการอ่านหนังสือสอบ ความว่าสิ่งที่ควรทำเนี่ยแปลว่าการรู้จักกาลเทศะ คือรู้ว่าเวลาเนี่ยเราควรทำอะไร ตอนเช้าเราควรทำอะไร ตอนเย็นเราควรทำอะไร ไอ้ตรงนี้เนี่ย พอมันสะสมสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดเป็นอำนาจต่อรองในสังคม แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่ คุณเนี่ยต้องการจะเป็นเนี่ยมันก็จะเป็นได้แบบที่เราจะเลือกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มากันที่คำถามต่อไป มีคนพิมพ์เข้ามาว่า ธุรกิจที่น่าสนใจของมนุษย์เงินเดือน แล้วก็วงเล็บว่ารู้ว่าคนศึกษาเองแต่ว่าขี้เกียจค่ะ ก็ธุรกิจที่น่าสนใจของมนุษย์เงินเดือนเนาะ จริงๆอยากจะเอาคำถามเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ในรายการธุรกิจปีหน้า คือเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเราจะมี รายการเยอะมากนะครับว่าหลุดออกมาเยอะแยะเป็นรายการธุรกิจเป็นรายการไว้ฟังเพลินๆแล้วก็มีหลายๆรายการที่ผมจะร่วมทำกับหลายๆคนนะครับอย่างในปีนี้ที่ผ่านมาก็ ตอนนี้มี The Wolf of Thailand นะครับก็ทำกับพี่เพชร Room 409 พี่เพชร 100% ก็มีไลฟ์ในเพจ WishVee Podcast เดือนละ2ครั้งโดยเฉลี่ยนะครับก็จะพยายามจัดเวลาได้เพราะว่าเบนซ์กับพี่เพชรเนี่ยยุ่งกันทั้งคู่ไม่รู้จะจัดเวลาให้มันตรงกันได้หรือเปล่า อีกรายการหนึ่งก็เป็น Open Space ตอนนี้ก็จบซีซั่น1ไปแล้วจะเป็นผมกับพี่แฮนทีนี้พอซีซั่น2เนี่ยพี่แฮนแกก็จะเริ่มไปหาคนที่คุยเนี่ยเป็น แขกรับเชิญอื่นๆบ้างแต่ว่าก็ยังฟังอยู่ใน WishVee Podcast ได้เพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้มาฟังแนวคิดอะไรบ้างแล้วก็แบบได้ยินเสียงผมอาจจะเบื่อแล้วฟังคนพี่แอนคุยกับคนอื่นบ้างในซีซั่นที่2ก็เมื่อวานตอนแรกเพิ่งออกไปก็เป็นตอนที่พี่แฮนคุยกับภรรยาของเขานะครับพี่ชอนซ่อม ก็สนุกก็ลองฟังดูได้นะครับกับรายการ2รายการที่มีอยู่ตอนนี้ The Wolf of Thailand Open Space แล้วก็ WishVee Podcast เดี๋ยวปีหน้าจะมีรายการเพิ่มอีกรายการหนึ่งหรือ2รายการก็เดี๋ยวว่ากัน ผมอาจจะเพิ่ม กำลังคิดอยู่ว่าจะเพราะว่าตอนเนี้ยพอดแคสต์ผมอ่ะมันมีเป็นคุยพูดคนเดียวแบบอันเนี้ยกับอีกอันนึงคือผมชอบเอาคนมาสัมภาษณ์กำลังคิดอยู่ว่า หรือว่าจะแยก ออกเป็น2รายการดีนะอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนละกันครับว่ามันแยกออกไปแล้วมัน work ไหมหรือว่ารวมกันแบบนี้อาจจะดีกว่าเนาะก็ตอนนี้ก็ผมทำพอดแคสต์มา31ตอนแล้วทั้งหมดรวมๆกันก็ล่อไป 47-48 ตอนแล้ว ซึ่งผมก็ทำพอดแคสต์มาได้ประมาณ 5-6 เดือนก็เริ่มมาทำทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ ก็อยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังว่า จริงๆสำหรับผมการทำพอดแคสต์มันเป็นงานอย่างหนึ่งแต่มันเป็นงานที่แบบ เหมือน ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นบางทีแบบผมแบบจะคิดอะไรจะพูดอะไรเงี้ยบางทีเราทำนู่นทำนี่ไปแล้วเราแบบ ไม่ได้คิดว่าเราคิดยังไงวะอะไรเงี้ยแต่พอเรามาทำพอดแคสต์อ่ะมันเหมือนเราได้ ทบทวนกระบวนการคิดของตัวเองว่าอ๋อฉันกับเรื่องแบบเนี้ยฉันคิดแบบนี้เหรอวะแล้วมันก็ทำให้เราแบบฝึกคิดเป็นเหตุเป็นผลขึ้นนะครับ ตอนนี้แบบคนก็เข้ามาทำพอดแคสต์กันเยอะผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ หวังว่าแบบทุกคนฟังเนี่ยก็จะได้ประโยชน์อะไรบ้างไม่มากก็น้อยได้นิดนึงก็ยังดีหรือใครเข้ามาฟังเล่นๆหรือว่าเป็นเพื่อนผมหรืออะไรก็ขอบคุณที่สนับสนุนมานะครับตอนนี้ก็สิ้นปีแล้ว ก็เดี๋ยวปีหน้าก็คงจะมีเรื่องสนุกๆขึ้นอีกเยอะ ผมก็ช่วงนี้ก็ทำงานหนักแล้วก็ ทำงานแทบทุกวันเลยแล้ว แต่มันน่าแปลกที่สมัยก่อนผมแบบ ว่าแบบเหมือนที่บ้านผมแบบจะมีคนรู้จักญาติแล้วแบบทำงานทุกวัน7วันแล้วผมแบบคิดในใจแบบเฮ้ยทำไมคนนี้แบบ ชีวิตเขาแบบเศร้าจังแบบ ทำไมมันถึงแบบไม่ทำแต่งานวะมันน่าเบื่อจังเลยทำงานแบบแล้วตอนนั้นผมก็แบบยังเด็กๆอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้แบบรู้ตัวทีนึงผมก็มาอยู่ในจุดเดียวกับคนที่ผมว่าเขาแล้ว ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเศร้าหรืออะไรขนาดนั้นเพราะว่า แบบทุกๆวันมันสนุกอะไรเงี้ยเวลาทำงานคือผมค่อนข้างจะ ไม่ได้มีแนวคิดคำว่า work life balance เท่าไหร่ผมคิดว่า ชีวิตอ่ะมันก็คือ การทำงานทำงานก็คือเล่นเล่นก็คืองาน คือถ้าเกิดทุกๆวันเนี่ยเราออกไปทำงานให้มันเหมือนกับเราเล่นอ่ะ มันก็จะทำให้เราแบบเหมือนออกไปเล่นทุกๆวันแล้วมีคนให้เงินคุณอย่างเงี้ย ก็จะตอบเหมือนคำถามที่น้องถามมาว่าความฝันกับความมั่นคงเนี่ยผมว่ามันต้องวิ่งหาจุดเนี่ยจุดที่ว่าเวลาเนี้ยคุณควรทำอะไร แล้วคุณอ่ะ ก็ไปทำสิ่งนั้นซะให้คุณลองวิเคราะห์ดูอะไรเงี้ยครับก็อยากให้แชร์ให้ทุกคนฟังว่า จริงๆทำพอดแคสต์เนี่ยก็ดีแล้วใครถ้าเกิดแบบพูดไม่เก่งผมก่อนที่ผมจะมาแบบ พูดแบบนี้ตอนแรกผมแบบ พูดไม่เก่งแล้วก็เหมือนแบบพูดไม่ค่อยชัดด้วยอะไรเงี้ยครับทีนี้เนี่ยผมก็ฝึกพูดหน้าไมค์ทุกวันทุกวันแบบถ้าทุกคนแบบไปฟัง EP ที่1ที่ผมพูดอะ แบบมันดูแบบสบายๆแต่จริงๆแบบผมแบบซ้อมแบบ 40-50 คลิปเราก็แบบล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 บแบบทำแบบประมาณแบบ12ชั่วโมงเพื่อจะพูดแบบ น่าจะ 5-6 นาทีเองมั้งตอนนั้นนะ เพื่อพูด EP 1ออกมาก็ อยากจะเป็นกำลังใจทุกคนว่า ถ้าเกิดแบบคุณทำอะไรไม่เก่งเนี่ยอันดับแรกคุณต้องเปลี่ยนวิธีคิดคุณก่อนว่าคุณไม่ใช่ไม่เก่งคุณแค่ยังไม่ถนัดกับมัน ต่อมาคุณก็ฝึกซ้อม กับมันแล้ววันหนึ่งคุณก็จะพอที่จะทำมันได้คือทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้พูดเก่งนะจริงผมก็ยังพูดติดๆขัดๆอยู่บ้างเนี่ยเห็นไหมก็ดีใจนะครับทุกๆคนที่แบบฟังพอดแคสต์เบนซ์มาตลอดอะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่ติดตามผมมาผมจะทำต่อไปแน่นอนครับสัญญาโอเคครับ ส่วนวันนี้ประมาณนี้ครับ WishVee Podcast ต้องลาไปก่อนผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายวัยรุ่น